สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae THACHAKORn นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีแคปหน้าจอใส่กรอบมือถือสวยๆบน Android นั่นเองนะครับ เราไปดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาต่อไปนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดถูกใจนะครับ แล้วก็ กด ติดตามนะครับผมในส่วนนี้แล้วก็ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็กดรูปกระดิ่งอีกหนึ่งครั้งในส่วนของทั้งหมดตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีนะฮะที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชม อันดับแรกนะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ ปึ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า Beyond Screenshot ครับ เรียบร้อยครับนะฮะตามนี้นะครับ BEYOND เว้นวรรค S C R E E นะครับ N แล้วก็ SHOT นะครับเสร็จแล้วก็ search ครับ นี่ครับนะฮะจะอยู่ด้านบนนะครับ Beyond Screenshot นะแล้วก็คลิกเข้าไปเลย นะครับนะฮะติดตั้งครับ นะครับ ผมจะวางลิงก์เจ้าแอปตัวนี้ไว้ที่ด้านล่างคลิปนะครับคุณผู้ชมก็ใช้นิ้วแตะ ที่ชื่อคลิปนะครับคำอธิบายก็จะเด้งขึ้นมาพร้อมกับเจ้าลิงก์ของแอปตัวนี้คุณผู้ ชมก็สามารถที่จะดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นด้านล่างตัวนี้ครับ เราก็เลือก Choose Screenshot นะครับหรือว่าเลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอเอาไว้นั่นเองนะครับเข้าไปเลยปึ๊บ ไปที่แกลเลอรี่ เราก็เลือกรูปภาพที่เราแคปหน้าจอเอาไว้นั่นเองนะครับผมก็แคปรูปแมวไว้นะครับคลิกเข้าไปปึ๊บ อีกครั้งครับปึ๊บ นะครับอนุญาต ปึ๊บ นี่นะครับ คุณผู้ชมเห็นด้านล่างไหมครับเดี๋ยวตรงเนี้ยมันจะเป็นกรอบมือถือของ Android นะฮะแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกเอานะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนี่ ปึ๊บนี่นะครับ S20 นะครับ Note 10 Plus ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะครับเดี๋ยวผมเลือกเป็นตรงนี้นะครับ S20 นะครับผม นี่ตรงเนี้ย ปึ๊บ หลังจากนั้นด้านบนครับ คำว่า save ครับผม save เลย ปึ๊บ คราวนี้เราก็ออกจากหน้าจอนี้ไปเลยนะครับ ไปสู่ หน้าจอเมนูของเรา นะครับ กดปุ่ม Home เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เข้าไปดูที่ในส่วนของแกลเลอรี่ครับปึ๊บ นี่มาแล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพที่เราแคปหน้าจอไว้ก็จะมีกรอบมือถือนะของ Android S20 นะครับ แต่ตรงเนี้ยในส่วนเนี้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเอาสีขาวออกนะครับ ง่ายๆครับนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนนี้โอเค ออกจากหน้าจอกดปุ่ม Home ออกไปปึ๊บ ไปที่ Play Store นะครับ ปึ๊บให้พิมพ์นะครับ คำว่า Background Eraser ครับ นี่ครับนะฮะ BACKGROUND เว้นวรรค ERASER นะครับ Background Eraser หลังจากนั้นก็ กด Search ครับปึ๊บ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Background Eraser คุณผู้ชมก็ ติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ของผมติดตั้งมาแล้วนะครับ ก็เราเปิดใช้งานเลยปึ๊บ หลังจากนั้นเราก็แตะในส่วนนี้หนึ่งครั้งนะครับ ใช้นิ้วแตะบริเวณนี้หนึ่งครั้งปึ๊บ แล้วเราก็ไปที่เมนู3ขีดด้านบน นะครับ เลือกแกลเลอรี่ครับ นี่ฮะแกลเลอรี่ ปึ๊บ แล้วเราก็ เอาเจ้าตัวแมวเหมียวที่เรา แคปหน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ใส่กรอบ มือถือของ Android แล้วนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเพื่อเอาแถบสีขาวออกนะครับเอาอีกที่นึงปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยก็คุณผู้ชมก็ใช้นิ้วนะครับ ตรงลูกศรเนี่ยจัดการนะครับ ให้มันพอดีพอดีนะครับนะฮะโอเคนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ดันครับด้านบนปึ๊บ นะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ เราเลือก auto ครับ ตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็ใช้นิ้วแตะ ตรงที่ว่างๆในส่วนนี้นะฮะ ใช้นิ้วแตะธรรมดาแตะและแช่ไว้ก่อนนะครับใช้นิ้วแตะแช่ไว้ก่อนบริเวณนี้นะครับผมโอเค ปึ๊บนี่นะฮะผมขยับนิ้วมันก็จะตามฮะเจ้าตัวไอ้ศูนย์มันนะครับ ศูนย์กลางมันเราก็เอาศูนย์กลางนะครับไปวางบริเวณขอบสีขาว แล้วก็ปล่อยมือครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ ขอบสีขาวก็จะหายไปแล้ว เสร็จแล้วก็ดันด้านบนครับ ปึ๊บ แล้วก็ smooth นะครับ เลือกระดับ2นะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบ smooth ให้ภาพมันขอบเป็น smooth นะครับผมเราก็เลือกระดับ2สำหรับผมนะ คุณผู้ชมอาจจะใช้อย่างอื่นก็ได้ เสร็จแล้วก็ save ครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็ออกจากหน้าจอนี้ครับ กดปุ่ม Home เอาไว้เลยปึ๊บ แล้วไปที่แกลเลอรี่ครับปึ๊บ เห็นไหมครับมาแล้วนะฮะดั้งเดิมคือมันมีสีขาวเห็นไหมครับนะมีแถบสีขาวตรงเนี้ย แต่ตอนนี้เราได้ ตัดออกไปแล้วเข้าไปดูปึ๊บ อีกทีหนึ่งปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่เราก็นะครับ เป็นขอบของมือถือ Android S20 นะครับผมแล้วก็ดูภาพแคปหน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับ หากมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะส่งมาทางคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเน THACHAKORN ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ